งวดนี้สิให้ปู่บ่ให้พลาดเลย
ผม
งวดนี้สิให้ปู่บ่ให้พลาดเลย ก็ขอว่าให้ปู่ซอยเฮาเต็มที่งวดนี้ให้มาฝันเน้นๆค่อยแม่น้ำนี้สิบอกอีกเที่ยนึง
เอา
อันนี้คือเป็นเลขชอบของแม่น้ำนี้ เลขฝันถ้าฝันเน้นๆลางเราบอกตัวใดเฮาก็เอาตัวนั้นล่ะตามเพิ่นบอก เพิ่นว่าลางมีหาเฮาก็เล่นหาเลยบัดนี้ อันนี้ลางมีใดก็เอาตามเพิ่นเลยถ้าเพิ่นบอกมีเก่ามันก็มีคือเพิ่นว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับสวัสดีแม่น้ำนี
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นในวันเห็นว่า
เป็นยังไงมื้อวานนี่พี่น้อง โอ้ยแม่น้ำนี้ก็ให้ลางเม็ดเดียว50ก็มั่นใจว่า50แล้วพี่น้องเอ้ยฟันไป 50 05อย่างเดียวเลย
อืม เนาะ
เม็ดเดียวกับเม็ดเดียวโพด
เพิ่นบอกว่าลาง เพิ่นบอกว่าลางเนาะ
อืม
ให้ลาง50เด้อพะนาปูมาบอกเนาะบอกแล้วบอกอีกก็มาจุดธูปก็ได้50อีกปู่ก็บอกว่าเลขลาง50ป้าดแต้มเดียวพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็บ่หมานดอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่ออก51มันมาออก51เมื่อวานเนี่ยเฮาซื้อ50ฟัน50ลางงวดก่อนเพิ่นบอก79บนก็ออก79บนงวดนี้เพิ่นบอก50ลางเฮาก็คิดว่า50ลางมั่นใจเต็ม 100% แต่ศูนย์มันก็ขึ้นไปอยู่ข้างบน เบิดมันเอาหนึ่งมาแทน
มันเอาหนึ่งมาเตียน
ข้างล่าง ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะงวดนี้เฮาก็ตามต่ออีกคือเก่านั่นล่ะ
กะ ใกล้เคียงอยู่ถ้าแม่น
ก็ใกล้เคียงอยู่แม่น้ำนี้ก็คือว่าให้ฟันเม็ดเดียวเลยแม่น้ำนี้เป็นคนให้เลขน้อย
ถ้าแม่น ถ้าแม่นพี่น้อง
แม่นถ้าแม่นคนใดซื้อขึ้นซื้อ้ลงก็สิถูก
มีคนขึ นลงนี่ก็อาจจะถึกอยู่เนาะ
อืม
เพราะเป็นคนที่ให้เลขคือฮักมักตัวใดให้ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าคนใดเพิ่นซื้อเป็น50อันเพิ่นก็ไปซื้อ51เห็นเพิ่นถือหลายคนอยู่เพิ่นโทรมาหานั่น เพิ่นไปหาลอตเตอรี่อยู่วัดหงส์เพิ่นพ้อแม่น้ำนี้
ว่า เอาตัวใดก็บ่ว่าน้ำเฮา
อืม
เอาแต่50ตัวเดียว
ซื้อ 50
เพิ่นนั่นแม่น
ซื้อ50 3หาบกระตาสิ
ซื้อ50หาลอตเตอรี่ก็50เฒ่ายายหนึงเพิ่นหาลอตเตอรี่บ่ได้ไปพ้อกันกับแม่น้ำนี้แม่น้ำนี้ก็เลยหยิบ51ให้มันหา50บ่ได้ก็เอา51ซะพะนะ
ซื้อใส่ก็ 50อย่างเดียว
เราเลย
อืม
หยิบให้ผู้ละ2ใบ3ใบก็ถือของเพิ่นจ้อย
ถือซ้ำ
อืม
เจ้าของกันมัก50 เพราะว่าเป็นเลขฝันมั่นใจความฝันปู่ก็มั่นใจว่าออกล่างแท้5005ป๊าดมื้อวานนี่รุ่นออกหาแม่นบ่หาก่อนแม่นบ่ว้า 50เด้อพะนะพี่น้องให้พี่น้องถือนำกันซุผู้ซุคนออกมาเป็น51ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องมันมีเข้ามีหลุดก็จะว่าแม่น้ำนี้เด้อแม่น้ำนี้ก็ให้
อืม อืม แต้มเดียว
ตามความฝันนั่นล่ะ
แค่แต้มเดียวเนาะ
แค่แต้มเดียวนึง
หลุดแค่แต้มเดียว
เอา
ก็อยากให้ถูกต้องกันทุกคนนั่นล่ะ
บ่
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะแต่เลขเฮาก็ใกล้เคียงอยู่เฮาให้50มันออก51 ก็ถือว่าใกล้อยู่ปู่ให้ล่างพร้อมเด้
อืม แม่น
ฟันล่าง5005เลยอะเถียงอะถ้าออกเถียงออกงวดนี้อีกงวดก่อนเพิ่นให้79 97บน
อืม
ก็ออกบน
ออกบนเนาะ
50ล่างเพิ่นบอกย้ำย้ำแล้วย้ำ50ล่างเด้อลูกเฮาก็มั่นใจเต็มร้อยถ้าศูนย์บ่ขึ้นข้างเทิงเบิดมันก็สิอยู่ล่างของเฮาอยู่ดอกมันหันเด้งขึ้นข้างเทิง
งวดนี้ เนาะ
มันเด้งขึ้นไปสองพุ่นน่ะ
เบิด มันก็เลยไปเป็นศูนย์ปกติ
เออ เด้งไป
เด้ง
เลขปกติปู่ว่าเลขเมื่อวานที่ออก70กับ50เด้
เบิดเนาะ อืม
ดันศูนย์ขึ้นไปกองกันเอาหนึ่งมาแต่ใส่ละหนึ่งนะเอามาแต่ใส่ละหนึ่งนะ
คือ กองกันในเรียอยู่เทิงเบิดเนาะ
เขาแกล้งเฮาซื่อๆดอกเขาเอาหนึ่งมาใส่แทนศูนย์เฮามันถือถ้าเมื่อวานอ่ะ50น่ะออกน่ะคนที่ถือเบิดประเทศเลย
อืม อืม แม่น
ถือหลายพร้อม มันก็เลยผิดเพี้ยนไปเป็น
อืม
51ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาเว้นงวดนี้ก็ได้งวดนี้เฮาเอา
บ่แม่นหยังดอก กองสลากเพิ่นย้าน
แม่
ถูกหลาย <laughs>
แม่นเพิ่นก็เลยเอา00ใส่ 00บ่มีแม่น้ำนี้ก็บ่มักเด้00คือบ่มักเลย
อืม
เฮาว่าแม่นเฮาสิไปมักได้จังซั่น
โอ้ยมันก็บ่มีคน
แต่เพิ่นก็บอกว่ามี0ก็มีของเพิ่นอีหลีเพิ่นก็บอก50ก็บ่ได้คิดว่ามันสิเป็น51เด้
อืม แม่น
แม่นี่ก็หาลอตเตอรี่50หาแต่50เลย
00มันก็ผู้ใดที่ไปคิดว่าสิซื้อเลข00เนาะ
51 บ่เอาเลย แม่น
ผู้ใดถือเขาว่าเป็นบ้าพะนะเมื่อวานเนี่ย
จังว่าเลขผีบ้าที่ออกเกต100พอนะ
ผู้ใดถือ 00เขาว่าเป็นบ้าอีก
อืม
ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
โอ้ย
FC ทุกคนเฮาก็ติดตามแม่น้ำนี้คือเก่านั่นล่ะแม่น้ำนี้ก็สิให้แนวทางไปเรื่อยๆนั่นเรื่อยล่ะ
อืม ครับ อืม
ให้แนวทางไปเรื่อยๆนั่นล่ะแม่น้ำนี้ก็ฝันตัวใดก็คือให้ตัวนั้นก็คือว่าถ้าหลุดก็คือว่าหลุด
อืม
เข้าก็คือว่าเข้า
แม่น
แต่เมื่อวานนี้แม่น้ำนี้ให้50มันออก51 เลขแม่น้ำนี้ก็หลุดบ่เป็นหยังงวดนี้เฮาอีก
อืม
มันบ่เข้ามันก็ต้องมีงวดหน้าเข้าอีกคือเก่าแต่เกตเก่าเฮาก็เข้ามาแล้ว งวดนี้เฮาให้50ถ้าแม่น50ออกเมื่อวานพี่น้องเอ้ยบ่ถึกแต่แข้งหัว
บ่ถือแข้งหัว
บ่ถือแค่เครื่องงวดถ้าถือ
ถูกเบิดเลยแล้ว50ล่างเนาะ
ถือคักเนาะ
ซื้อบ่ได้เปลืองซ้ำ
อืม
เว้นแค่50ล่างเม็ดเดียวปู่บอก มันปัดออก 5 51
บ่หลายตัว
ถ้าศูนย์เป็นหนึ่งนี่คักเนาะ
ป๊าดถ้าบ่มี1เข้ามาเป็น0นี่พี่น้องเอ้ยถูกสำคัญทุกผู้ทุกคนเลย
อืม อืม
เฮาก็บ่เป็นหยังบ่ต้องเสียใจเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องเสียใจปู่เพิ่นให้อีกคือเก่านั่นล่ะ
อืม
ปู่เพิ่นให้เฮาอีกคือเก่านั่นล่ะ เพิ่นก็บ่ทิ้งเฮาดอกเพิ่นต้องให้เฮา
อืม
แต่แม่น้ำนี้ก็อยากให้มันถูกให้มันออกทุกงวดนั่นล่ะก็คือว่าฝันตัวใดแม่น้ำนี้ก็บอกตัวนั้นเลยบ่มีเปลี่ยนแปลงเลข FC บ่ถูกแม่น้ำนี้ก็บ่ถูกคือกัน
แม่น
ให้ตัวใดก็คือตามซื้อตามคือกันนั่นล่ะ
รอปูนบ่นี่
ให้ 50 บัดนี้รอความฝันปู่เข้าฝันก่อนค่อยบอกแม่นๆอีกไปหยังถ้าเพิ่นบอกงวดบางนั้นเฮาพลาดแต้มเดียว
รอปูเข้าฝันอีก อืม แค่แต้มเดียวนึง
งวดนี้เฮาบ่ต้องพลาดเฮารอฝันเน้นๆค่อยเอาบ่ FC ทุกคน รอฝันเน้นๆค่อยเอาเนาะแต่งวดนี้เป็นเลขมัก
ได้ฝันหรือยังหมดน่ะ
บ่ฝันแต่เป็นเลขมักในใจ
ยังบ่ทันได้ฝัน โอ้ยังบ่ทันได้ฝัน
มักในใจคือ 980 บน
หือ
เอา
มักในใจ980บน กับ5335ล่าง5335ล่างซ้ำนั้น เอาซ้ำนี้ไปก่อน
ว้า
เอา
มักซ้ำนี้
บ่ซ้ำนี่แล้วให้ถึงสามตัวให้ถึงสองตัว
ให้3 ตัวกับ2ตัว
980
ใช่
กับ
กับ53
53
53เป็นล่าง
เอา
อันนี้ปู่ยังบ่ทันได้เข้าฝันแม่นบ่
อันนี้เลขแม่น้ำนี้เองแม่น้ำนี้มักเอง
อ๋อมักเอง
มักเอง
ให้
มักส่วนตัวเนาะ
แม่น
ปู่ย่าให้ปู่ย่ามาเข้าฝันย้ำอีกกันเด้อเนาะถ้า
ให้ปู่ย่ามาเข้าฝัน
เออ
คอยสิย้ำถ้าแม่นตัวนี้อีหลีคือใจแม่น้ำนี้มัก
แม่นอีหลีเนาะ ถ้าแม่นตัวอีหลีตั้ง
ถ้าคนไหนสิไปหาลอตเตอรี่ไว้นะไปหา80 ถ้าแม่น้ำนี้ได้80เอา81นำ
อืม อืม อืม
80 81
ครับ
เอา53เอา 53นี่เม็ดเดียวเป็นล่าง
อืม 53
ล่าง
เขียนตัว
53ล่างพร้อม
แม่น
อืม
คันมีเลขแล้วก็สิเขียนให้
อันนี้เป็นเลข อาจจะเป็นแม่น้ำนี้ฝันเด้แต่แม่น้ำนี้บอกคร่าวๆไปก่อนก็ได้เด้
ครับ
ก็บ่ฮู้
ปล่อยต่องวดไม่ต้องรอ
ถ้ารอเบิ่งว่าเพื่อ
ถ้าปู่บอกว่างวดบางนั้นปู่บอกว่าเลขบ่มีเก้าก็บ่มีเก้าอีหลีแม่น้ำนี้บอกเลยว่าปู่มาบอกว่ามันบ่มีเก้าเด้ลูกมันสิ
ความฝันมาตรงกันเนาะ
ครับ
มีศูนย์แม่น้ำนี้ก็มั่นใจว่ามันสิออก 50มันก็ถือของปู่อยู่ปู่บอกว่าบ่มีเก้าคือบ่มี
อืม อืม
งวดนี้ปู่บอกว่ามี 8ปู่บอกว่าเลขงวดนี้มี8เฮาเอา8เลย8
แต่
อืม
กับ0ปู่บอกว่ามี8เลขงวดนี้มี8 8กับ5 5สิบ่ทิ้ง5สิติดต่อกันอีก
อืม
บางนั้น51แล้วงวดนี้เฮาเว้นไปเอา53เด้ 53มันมี5 5 5 53ล่างกับ980บน แต่รอแม่น้ำนี้ฝันคักๆอีกก่อน FC อันนี้ก็คือว่าเป็นแม่เลขแม่น้ำนี้ชอบ แม่น้ำนี้ชอบซื่อๆนี่ตัวนี้คือแม่น้ำนี้ชอบเด้อบ่แม่นว่าทันฝันคักเด้ ถ้าฝันคักค่อยเอาค่อยแม่น้ำนี้สิย้ำ
อันใดก็สามตัว
สามตัวแม่น้ำนี้มา 980
ชอบ 980
ใช่980เป็นเลขที่ชอบ
เป็นเลขชอบเด้อพี่น้อง
เลขชอบเลยค่ะเลขชอบ
แม่นว่าไอ้เลขปูมาบอกเด้นี่
รอให้ปูมาบอกเด่นๆก่อน
รอเลขปูมาเข้าฝันบอกแม่น้ำนี้อีกครั้งหนึ่งก่อน
ถ้าปูมาบอกว่านี่ตัวใดกะจะย้ำแค่ตัวเดียวเด้อแม่นมีสิบอกให้ขึ้นจักตัวหนึ่งแต้มหนึ่งบัดนี้
ครับ
งวดวันนั้นเพิ่นย้ำล่าง50มันก็ออก51งวดนี้ถ้าเพิ่นมาเข้าฝันแม่นมีตัวใดแม่นนี้ก็สิขึ้นไว้ให้แต้มหนึ่งลดไว้ให้แต้มหนึ่งกันไว้เลยบัดนี้
สองตัวอะไรนะ
980
บอกสองตัว
สองตัว53 35เม็ดเดียวล่าง
53
53 35งวดนี้มีหาอีก5กับ8ล่างสิเป็น5บนสิเป็น8งวดนี้
ล่างจะเป็น5
ใช่บนสิเป็น 8ใช่
บนที่เป็น 8เอา
งวดก่อนปู่บอกว่าบ่มีเก้าก็คือบ่มี
ครับ
ก็บ่มีอีหลีแม่นมีบอกว่าเลขงวดก่อนบ่มีเก้า
เอาอันนี้เป็นตัวมักตัวชอบของแม่น้ำนี้เนาะ
ครับ
บ่ทันได้ฝันปู่บ่ทันได้มาเข้าฝันเนาะ
จ้า บ่ทันฝัน มันมีหลุดบางนั้นให้50ออก51ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องแม่นมีก็บ่ถือคือกัน
บ่ถือคือกัน
แม่นถ้า FC บ่ได้แม่นมีก็บ่ได้คือกันเพราะมันมีฟัน5 50 50 อย่างเดียว
เอางวดนี้เอาเลขชอบไปก่อนเนาะ
เอาเลขชอบไปก่อน
เดี๋ยวจังใดถ้าฝันก็สิมาตามให้
ถ้าฝันก็สิบอกอีกคือเก่าแต่เฮาจะเอาเน้นๆคักหลายงวดนี้เฮา
ให้
ขึ้นไปจักแต้มแหน่
กันไว้
แม่นกัน
กันเถอะ
แบบงวดเบิ่งหันเนาะ
ไปจักแต้ม เพื่อคืองวดบางนั้น
เอามีซ้ำนี่
นี่ซ้ำนี่เลขมาของแม่ลำนี้เด้อค่ะเด้ออันนี้เลขชอบ เลขชอบ
อันนี้คือเป็นเลขชอบของแม่น้ำนี
ใช่ ถ้าแม่นนี้ฝันอีกแม่นนี้สิบ่ให้หลายตัวแม่นนี้สิฝันแค่ตัวเดียวแบบเก่าอีก
ครับ
ถ้าปู่ให้มาตัวใดแม่นนี้ก็สิให้แค่นั้นสิบ่ให้เลขหลายตัวหลายหาง คือว่าเขาคือเขาหลุดคือหลุด
ครับ
บ่ต้องเอาหลายตัวแม่นนี้ห่วง FC ให้หลายตัวหลาย มันก็หลายเกินไปซื้อบ่ไหวดอก เฮามีดวงเฮาเอาเน้นๆเลยแม่ลำนี้ย้ำงวดก่อน50
แม่น
05ล่างล่างล่างอย่างเดียว
เนี่ย
มันออก51ก็ผิดแค่แต้มเดียวถ้าแม่นเฮาเล่นเลขหลายตัวแน่เฮาเย็บขึ้นตัวนึงมันก็ถือแล้วงวดบางนั้น แต่เฮาเป็นคนที่มั่นใจในความฝันเจ้าของมั่นใจเลขเม็ดเดียว งวดหลังถ้าปู่มาบอกปู่มาย้ำก็สิให้ FC เม็ดเดียวล่างคือล่างบนคือบนคือเก่าบัดนี้
ครับ
บ่ต้องไปเอาหลายตัว
เอา
เลขแม่นี้บ่พลาดหลายนะ
ครับ
ต้องเข้าอีกคือเก่าล่ะ
จังไดก็รอติดตามเนาะ
รอติดตาม
รอติดตามนะคะเด้อ
รอติดตามความฝันของแม่น้ำนี้
แม่น้ำนี
งวดวันนั้นก็ขอโทษ FC ทุกคนนะคะเด้อหลุดไปแต้มนึง
ครับผม
งวดนี้สิให้ปู่บ่ให้พลาดเลย ก็ขอว่าให้ปู่ซอยเฮาเต็มที่งวดนี้ให้มาฝันเน้นๆค่อยแม่น้ำนี้สิบอกอีกเที่ยนึง
เอา
อันนี้คือเป็นเลขชอบของแม่น้ำนี้ เลขฝันถ้าฝันเน้นๆลางเราบอกตัวใดเฮาก็เอาตัวนั้นล่ะตามเพิ่นบอก เพิ่นว่าลางมีหาเฮาก็เล่นหาเลยบัดนี้ อันนี้ลางมีใดก็เอาตามเพิ่นเลยถ้าเพิ่นบอกมีเก้ามันก็มีคือเพิ่นว่า
ครับผมอ่ะโอเคครับผม
อ่ะโอเคครับ
โอเค
ขอบคุณแม่น้ำนี้มากครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับจังใดก็จะมาตามอีกรอบหนึงัเนาะ
ผม สวัสดีคร บ